นารุตยูล็อกนะครับวันนี้นารุตยูล็อกอยู่ที่สวนตัวเองนะครับวันนี้นารุตมาทำอะไรวันนี้นารุตมาปลูกโกโก้แต่นารุตมีเคล็ดลับพิเศษวันนี้ได้ปุ๋ยพิเศษมาปุ๋ยของดีจากพี่เก่งมาเป็นฟอร์แดนนะครับวันนี้ปุ๋ยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคครับอีกตัวนึงขาดไม่ได้เลยก็คือตัวโพลิเมอร์ครับเห็นไหมโพลิเมอร์โพลิเมอร์คืออะไรโพลิเมอร์คือสารอุ้มน้ำครับตัวนี้อัตราส่วนเนี่ยหนึ่งกิโลเนี่ยเราจะไปผสมน้ำสองร้อยลิตรเวลาการใช้งานเราก็ตักขันหนึ่งฮะขันหนึ่งเราก็ลองก้นหลุมแล้วแล้วเราก็เอาดินกลบต่อไปเราก็เอาปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยทับอีกทับหนึ่งแล้วเราก็ค่อยปลูกโกโก้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูการผสมตัวโพลิเมอร์กันครับ ตัวโพลิเมอร์กันนะครับโพลิเมอร์ที่เราใช้จริงๆเนี่ยถ้าเป็นหนึ่งกิโลเนี่ยเราจะใช้น้ำสองร้อยลิตรแต่วันนี้ผมมีน้ำแค่ห้าสิบลิตรแต่ถุงเนี้ยถุงครึ่งกิโลผมจะใส่แค่สองขีดครึ่งอ่าเวลาเราผสมแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งโพลิเมอร์ไว้เลยครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนั่นเองแล้วเราก็มาดูตอนที่มันอุ้มน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็ไปใช้งานได้ครับ เทเทเกลี่ยๆแล้วขนาดนี้ครับเดี๋ยวโพลิเมอร์จะอุ้มน้ำเอง อย่างนี้แหละต้นไม้ผมก็จะรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโอเคครับประมาณนี้แหละครึ่งถุงพอแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวอีกสองสามชั่วโมงเรามาดูกันว่าโพลิเมอร์จะอุ้มน้ำเรียบร้อยหรือเปล่าครับ นะครับที่เราแช่โพลิเมอร์ไว้สองชั่วโมงแล้วนี่ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอ่าเชิญนะครับ ปั๊บมาลุ้นพร้อมกันเลยมาลุ้นพร้อมกันเลยว้าวยังไงครับนะโพลิเมอร์ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับภายในสองภายในสองชั่วโมงสองสามชั่วโมงนะฮะตัวนี้นะครับถ้าใครมีปุ๋ยน้ำอยู่เนี่ยครับก็สามารถที่มาผสมกับโพลิเมอร์ตัวนี้ได้เลยเราก็จะเป็นตัวเนี้ยวัสดุรองก้นหลุมพร้อมมีปุ๋ยอยู่ในตัวเลยโพลิเมอร์ตัวนี้อายุการใช้งานของตัวโพลิเมอร์เนี่ยภายในสามปีเนี่ยมันจะย่อยสลายไปเองนะฮะอันนี้อยู่ได้สบายเลยต้นไม้เราเนี่ยถ้าผ่านปีแรกได้ได้ผ่านปีแรกได้ยังไงก็รอดครับเพราะโพลิเมอร์ตัวนี้จะช่วยซับน้ำกับปุ๋ยไว้ให้เราครับ ครับหลังจากที่เราเมื่อเช้านี้เราขุดหลุมเรียบร้อยแล้ววันนี้ถึงเวลาปลูกโกโก้กันแล้วโกโก้วันนี้นะครับที่ผมจะปลูกเนี่ยก็จะมีตัวต้นพันธุ์โกโก้นะครับ ปุ๋ยคุณภาพดีครับของโฟร์แดนครับอันนี้ปุ๋ยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โกโก้เราจะอยู่รอดได้ต้องมีสารอุ้มน้ำครับตัวนี้นะครับโอเคครับเราเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับคือหนึ่งหลุมหนึ่งเนี่ยเราใส่อยู่ประมาณสักลิตรหนึ่งหรือหนึ่งกิโลแบ่งเป็นสองส่วนตัวนี้เอาไว้ก้นหลุมอ่าไว้ก้นหลุมเลย โอเคนะครับประมาณนี้ แล้วก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ฟอร์แดนเนี่ยประมาณสักกำมือหนึ่งครับง่ายๆกำมือโรยโรย โรยไปโรยไปนี้ เวลารากเราเดินแล้วพืชรากเราเดินแล้วมันจะได้มีอาหารกินฮะ เพราะตัวอุ้มน้ำเรามีอยู่แล้วตัวสารโพลิเมอร์อุ้มน้ำอยู่แล้วโอเคประมาณนี้ปุ๊บนี่เราก็ กิ่งพันธุ์ที่เราซื้อมานะครับเราก็ ดึงออกจากถุงได้เลยครับ อันนี้ผมไม่ได้รดน้ำนะฮะเพราะว่าผมเตรียมตัวที่จะปลูกดินจะได้ไม่ร่วนครับได้ออกจากถุงง่ายโอเคครับนี่ที่เหลือเราก็เทเลยครับใส่โคนต้น แรงๆอย่างเงี้ยไม่กลัวแล้วครับ เจอโพลิเมอร์ตัวนี้เข้าไปฮะ ชุ่มชื้นตลอดเวลาครับนี่กบเลยกบดินเลย หลุมผมลึกประมาณหนึ่งศอกนะครับตัวนี้ผมจะไม่ใช้ไม้ค้ำนะครับเพราะว่าต้นไม้เราลงไปกระหนึ่งศอกเนี่ยคือลงไปค่อนข้างลึกและอย่างเวลาโดนลมตัวนี้จะไม่ไม่มีการเคลื่อนไหวครับ โอเคครับ จบขั้นตอนนะฮะการปลูกนะครับอย่าลืมนะครับปุ๋ยอินทรีย์จากโฟแดนนะครับแล้วก็สารโพลิเมอร์ตัวนี้ รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ